เราไม่จำเป็นต้องเตะขาขึ้นนี้ไม่จำเป็นนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะท่านี้ก็ให้ทำท่านี้นะคะเอาโฟคือวางเข่าวางมืออย่างนี้นะคะ ให้เข่าเนี่ยอยู่ใต้สะโพกของเราแล้วก็ข้อมือนะคะอยู่ใต้หัวไหล่ของเรา สมมติเราจะฝึกก้นข้างขวาก่อนใช่ไหมก็ให้เหยียบเข่าข้างซ้ายนะคะ เข้าไปหาตรงกลางมากขึ้นนะ ก็คือจากปกติอยู่ข้างนอกใช่ไหมก็เหยียบเข้ามานิดนึงเข้ามาด้านใน แล้วก็เหยียดขาข้างขวาค่ะ ออกไปด้านหลัง จากนั้นก่อนที่เราจะเล่นนะคะ แล้วก็เช็คในส่วนของ ลำตัวของเราก่อน ก็เช่น หน้าท้องมีการเก็บหรือยังเก็บในที่นี้คือไม่ใช่ขมแมวท้องนะคะ แต่เป็นการเกร็งหน้าท้องให้ช่วงข้างในท้องของเรามันเกิด แข็งนะคะมีแรงดันข้างในนะคะ แล้วก็ในส่วนของแขนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหยียดตรงแบบนี้ก็ได้ สามารถผ่อนแรงนะคะ แบบงอศอกได้นะคะ ต้นคอบ้าง อย่าเงยชันมากเกินไปนะคะ ให้ก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วก็เริ่มเลยนะคะ ให้เตะขาข้างขวาขึ้นมา เราจะฝึกก้นขวาใช่ไหมให้เอาก้นยกก้นขึ้นมาก่อนคือพูดง่ายคือให้เราจินตนาการว่าเราใช้ก้นยกขาข้างขวาของเราขึ้น ไม่ใช่เอาแต่เตะเท้าขึ้นอย่างเดียวไม่เอานะคะ ต้องให้ก้นออกแรงยกทั้งขาของเราขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ขึ้นก็ลง ลงก็คือวางตอนจังหวะที่ลงนะคะ วางเท้าลงกับพื้นไปเลยนะทำไมนะ ขึ้น ลง สังเกตนะคะว่าเกจะไม่ได้เตะขาสูง เราไม่จำเป็นต้องเตะขาขึ้นนี้ไม่จำเป็นนะคะ เอาแค่สุดระยะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บหน้าท้อง หายใจไง เตะขึ้น หายใจออก ตอนลงก็ค่อยหายใจเข้า หายใจออก เข้า ถ้ารู้สึกว่าเมื่อยนะคะ สามารถ วางศอกลงไปกับพื้นนี้ได้เลย นะ แล้วก็เล่น อย่างนี้ อย่างนี้ นะคะ